เดี๋ยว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 
เหตุฉุกเฉินเหรอ
ฮะ
เอา
ฉันว่าฉันจะยกอันนี้ออก เกมที่มันมีชื่อว่าดิวดากอนออก เพราะอาจจะเป็นต้นเหตุนะ แต่ว่าท่านผู้ชมครับผมขออภัยนะครับ เข้ามาขอให้ได้เถอะขอให้ได้ โอเค ไป ท่านผู้ชมครับ
มีเหตุ ฮัลโหลครับ
เฮ้ย
มีเหตุฉุกเฉินเหรอครับ
เอ้ยช่วยด้วยไฟไหม้
ได้ครับ
สมมติ อยู่ดีๆบ้านนายก็ไฟมา สมมตินายก็อยู่ข้างบนแล้วสถานีตำรวจก็ไฟไหม้นะ ไม่ไฟไหม้หน้าทางเข้าจนนายไม่สามารถออกได้นะ เพราะว่ามันไหม้นะ แล้วนายก็ติดอยู่ข้างบนนะ แล้วนายก็ติดอยู่ข้างบนนะ แล้วนายก็โทรขอให้ฉันช่วยนะนายแล้วนายก็ติดอยู่ข้างบนนะแล้วนายก็โทรขอให้ฉันช่วยนะ
เจ้านายผมไม่ไหวแล้ว เจ้านายช่วยผมด้วย
นายต้อง เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เจ้านายช่วยผมด้วย
สมมติฉันก็มาช่วยนายแล้วนะมาช่วยแล้วเพื่อน ทำใจดีๆไว้
ทนไม่ไหวแล้ว
สมมติฉันก็มาช่วยนะ
ยังไม่มีเครื่อง ใครโทรมาวะ
เอ้ยมาช่วยแล้วหน่วยกู้ภัยมีหมา มาช่วยแล้ว
สมมติฉันก็ล่วงอยู่ข้างล่างนะ ว้ายผมโดนไหม้แล้วช่วยผมด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
มาช่วยแล้ว ดับเพลิงดับเพลิง นี่ไงไปแล้ว อย่าไฟดับไฟดับไฟดับ ไฟดับแล้ว
สมมตินายก็เรียกพยาบาลสมมตินายก็มาเป็นพยาบาลแล้วนะ
สมมติทำไมอ่ะ
ถ้าไม่มีพยาบาลรักษาเลย
สมมติฉันก็พานายเข้าไปในโรงพยาบาลนะ เพื่อนยอหมออยู่ข้างในนะ เดี๋ยวหมอเรียกตรวจแป๊บนึง สมมตินายก็นั่งรอแล้วนายก็นั่งรถเข็นรอนะ อย่าแอบดูฉันแต่งตัวสิ
เจ็บขา ข้างหนึ่ง เจ็บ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 โดนไฟไหม้
พยาบาลจะเอาพยาบาลสาวแบบสวยยังไม่สวยอ่ะ
โอ้เจ็บ โอ้ทำไมลูกเต็มไปหมดเลยเนี่ย ชอบ อยากมีแฟนแล้วอยากมีลูกอยากมีแฟน
นะ สวัสดีค่ะ
<laughs> โดน
ได้เวลาเข้าไปในห้องพยาบาลแล้วค่ะ สมมตินายก็อยากจีบฉันนะ เข้ามานอนได้ค่ะ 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 บิ๊กเข้ามานอน
นอนแล้วเนี่ย
อ๋อ
ห้องหนึ่ง
เราคุณหมอนะ
ห้องนี้
เดี๋ยวดูผลตรวจให้นะคะ
โอ้ยหันไป
ขอ ดูปากหน่อยนะคะ เป่าให้หน่อยนะเบสคะ
ผมจำได้ว่าผมเคยโดนไฟไหม้ที่ตำรวจแล้วตอนนี้ผมเป็นตำรวจ
และคุณใช่คนที่ฉันอยากเกย์ใช่ไหม
เอ้ยแต่ตั้นเล่นดีๆดิ มันเปิดคลิปอยู่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ค่ะ อยู่ได้แล้ว
แต่ตอนถ่ายคลิปอยู่
เอายาอันนี้คือเดี๋ยวตรวจนะคะ อุ้ยลำไส้นี่ตึงมากเลยค่ะเดี๋ยวดูฟันให้นะคะ โอ้ อย่างนี้จะต้องตัดขา เดี๋ยวพาไปห้องผ่าตัด
ไม่ ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่ผมไม่แล้ว
สมมติฉันก็พานายไปห้องผ่าตัดนะยังไงก็อยากอยู่นะ
ไม่ไม่แล้วไปแล้ว
เอ้ยต้องตัดขาดิเจ็บขาไม่ใช่เหรอโดนเผาอะสมมติขานายก็โดนลวกแล้วนายก็แสบไปนายก็นอนลงไปแล้วนายก็ยอมไม่ใช่ผ่าตัดขาแบบดีๆนะเพราะนายแสบไม่ไหวแล้วนะ ผ่าตัดขา หนาไม่คมหรอกค่ะ แค่แบบนี้เองค่ะเดี๋ยวหาแป๊บนึง แค่อันนี้เองค่ะ
โอ๊ ยกลัว ไม่เป็นไร ครั้งหนึ่งก็ยังดี
ฟั นขา
แค่อันหนึ่งก็ดี
เสร็จแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ
เราเจอได้แล้ว
สมมุตินายอยากเป็นแฟนกับฉันมากเลยนะ แล้วนายก็เห็นว่าฉันหล่อนะแล้วนายก็เห็นว่าฉันสวยนะ
ฮะ รอบ้างสิ
สมมตินายก็เห็นว่าฉันหล่อแล้วก็ใจเกเรนะ
โอ้ยจับมาเล่นหน่อย
สมมตินายก็เห็นแต่ว่าฉันหล่อแล้วใจเกเรนะ สมมตินายก็ยังเห็น
คุณหมอคุณหมอ
ได้มาบ่อยเดียวเลยก็จะเจอคุณหมอหน้าเกย์แป๊บนึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก๋เก๋เก๋
บิ๊กค่ะหน้าเกย์ให้หน่อยค่ะหน้าเกย์ให้หน่อย หาหน้าเกย์ให้หน่อยหาหน้าเกย์ให้หน่อย ฮะ ไม่เชื่อ
มารับจริง
ใช่
สวัสดีครับ